การปรากฏตัวของราชวงศ์ไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าเจ้าหญิงจะอายุน้อยและสวยงามเพียงใด ลูกหลานของพวกเขาก็ยังคงสืบทอดจมูกที่เชิดและริมฝีปากหนา กรมหลวงทีปังกรก็เป็นเช่นนั้น เสียความงามของพระมารดาศรีรัตน์ไป แต่เนื่องจากมีลักษณะคล้ายรัชกาลที่สิบ จึงได้รับความโปรดปรานและคาดหวังให้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด จากภาพถ่ายเปรียบเทียบหลายๆ ภาพ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทีปังกรทรงพระเจริญเหมือนพระบิดามาก ทั้งยังแกะสลักจากแม่พิมพ์องค์เดียวกันด้วยซ้ำ ลูกชายคนที่สี่ในต่างประเทศสูญเสียมรดกของเขาเนื่องจากเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ แต่เจ้าชายทีปังกรกลับได้รับพรโดยปลอมตัว ถึงแม้จะไม่หล่อแต่ก็ได้รับความโปรดปรานจากรัชกาลที่สิบ หลายคนเชื่อว่าตั้งแต่ทรงปรากฏพระองค์ พระองค์เจ้าทีปังกรทรงมีพระลักษณะเหมือนรัชกาลที่สิบเมื่อยังทรงพระเยาว์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่พระองค์จะทรงเป็นที่โปรดปรานมาก ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าหรือนิสัย พ่อลูกก็คล้ายกันมากและความสัมพันธ์โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยดีนัก แม้ว่าศรีรัศมีจะมีความสวยงามอย่างน่าทึ่ง แต่ราชวงศ์ก็ไม่เคยได้รับการยอมรับจากราชวงศ์เพราะอดีตอันดำมืดของเธอก่อนแต่งงานและประสบการณ์ที่น่าอับอายของเธอในฐานะนักเต้น อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดรูเชื่อว่าศรีรัศมีมีแนวโน้มที่จะเอาชนะอดีตของเธอและกลายเป็นพระราชินีในอนาคต สมัยยังทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ มีบุคลิกร่าเริงและมักยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อหันหน้าไปทางกล้อง แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อไม่มีแม่และนางสนมอยู่ข้างๆ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเงียบและรู้สึกไม่มั่นคงแม้แต่น้อย ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์หลายคนเชื่อว่าปัจจุบันเจ้าฟ้าทีปังกรเป็นพระองค์แรกในการสืบราชสันตติวงศ์และมีสถานะเทียบเท่ากับมกุฎราชกุมาร เหลือเพียงก้าวเดียวก่อนที่เขาจะสวมมงกุฎ ถ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไม่ทรงเข้าแทรกแซง กรมพระทีปังกรคงทรงครองอำนาจเมื่อถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบแปด พรรษา พูดได้คำเดียวว่าจิตใจคนโหดเหี้ยม ตอนนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเป็นเพียงคนเดียวในครอบครัว แน่นอนว่าพระองค์ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนพระโอรสให้ขึ้นสู่อำนาจ ท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด ศรีรัศมิยังคงเป็นคู่แข่งของราชินี และสถานการณ์ก่อนที่เจ้าฟ้าทีปังกรจะยากลำบากมากขึ้น โชคดีที่รัชกาลที่สิบเสด็จมาปกป้อง ทนต่อแรงกดดันจากทุกทิศทุกทาง และเรียกเจ้าชายทีปังกรกลับประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่เพียงแต่ปกป้องเจ้าฟ้าทีปังกรเท่านั้น แต่ยังสร้างโอกาสในการพัฒนามากมายและมอบหมายงานทางการเมืองมากมายให้กับเจ้าฟ้าทีปังกร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมีวิสัยทัศน์และปรารถนาที่จะได้ รับประสบการณ์เพิ่มเติมจากเจ้าฟ้าทีปังกรเพื่อจะได้ทรงแบกรับภาระหน้าที่ในอนาคต ดังนั้นตราบเท่าที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงสถิตอยู่ พระองค์เจ้าทีปังกรก็ไม่ทรงสูญเสียใดๆ สืบราชสันตติวงศ์แน่นอนในอนาคต ประเด็นสำคัญของปัญหาตอนนี้คือพระวรกายของพระราม ปัญหาด้านสุขภาพยังเกี่ยวข้องกับอนาคตของราชวงศ์อีกด้วย ตราบใดที่พ่อของเขาปกป้องเขา เจ้าชายทีปังกรจะมีโอกาสชนะที่ดีกว่า ในขณะที่ศรีรัศมิคาดว่าจะได้รับอิสรภาพกลับคืนมา และยังกลายเป็นสมเด็จพระราชินีอีกด้วย สถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างคงที่แม้สุธิดาจะเคยบอกเป็นในหลายครั้ง แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงยอมรับพระโอรสชาวสวิสที่อายุน้อยที่สุด ยิ่งสถานการณ์นี้ยืดเยื้อนานเท่าใด ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อศรีรัศมิและลูกชายของเธอมากขึ้นเท่านั้น สำหรับคนไทยพวกเขายังหวังว่าจะได้เห็นแม่และเด็กผู้น่าสงสารกลับมาพบกันอีกครั้งเร็วๆนี้ พระองค์ศรีรัศมิใจบุญมาก พระองค์เจ้าทีปังกรก็ใจดีด้วย คะแนนสนับสนุนคนไทยสูงมาก จนทำให้สุธิดาวิตกกังวล ถ้าเจ้าทีปังกรนั่งบนบัลลังก์มกุฎราชกุมารได้ ศรีรัศมิก็จะชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ และจะกลายเป็นพระราชินีอย่างไม่มีปัญหา แม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาจะเจริญรุ่งเรืองต่อหน้าพระองค์ แต่ลูกหลานของพระองค์ก็ไม่สามารถสืบราชบัลลังก์ได้ ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย มันเป็นเพียงความเจริญรุ่งเรืองจอมปลอม แม้ว่าในหลวงพระรามจะมีพระราชโอรสเจ็ดพระองค์ แต่มีเพียงเจ้าทีปังกรเท่านั้นที่เป็นรัชทายาทองค์แรก และทรงเห็นคุณค่าของพระราชโอรสองค์นี้มาก ทัศนคติของคนไทยก็มุ่งมั่นมากเช่นกัน เพราะพวกเขาสนับสนุนแม่ของศรีรัตน์โดยเชื่อว่าพวกเขาเป็นราชวงศ์ที่ชอบด้วยกฎหมาย ปัจจุบันพระองค์เจ้าทีปังกรกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยและศึกษาต่อต่างประเทศเป็นเวลาอย่างน้อยสี่ปี ตราบใดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงพระชนม์อยู่ การสืบราชบัลลังก์ของเจ้าชายทีปังกรก็แน่นอน ไม่มีใครสามารถมีอิทธิพลต่อการเลือกผู้สืบทอดได้ นับตั้งแต่ที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาประสบอุบัติเหตุ มาตรการรักษาความปลอดภัยของราชวงศ์ไทยได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และเจ้าทีปังกรก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการปกป้อง จากการจัดบุคลากรจะเห็นได้ว่าเจ้าชายน้อยคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในดวงใจรัชกาลที่สิบ ดังนั้นสำหรับตำแหน่งมกุฎราชกุมารแล้ว เจ้าชายทีปังกร ย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน